เมื่อผมเล่น Freefire มากไป และนี่คือสิ่งที่ผมคิด
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้มีสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมก็เป็นเว็บเว็บหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเว็บเป็นเว็บเกี่ยวกับเกม ซึ่งมีเกมหลากหลายมากมายให้ทุกคนได้เลือกเล่นเลยนะครับผมและก็ยังสามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าเราได้ด้วยนะครับผมเขาบอกมาว่าเว็บนี้จะอยู่เคียงข้างลูกค้านะครับผมเป็นตัวกลางระหว่างเจ้ามือกับลูกค้านะครับที่เชื่อถือได้แล้วก็ระบบเนี่ยจะรวดเร็วทันใจนะครับผมและใครที่ยังอยากได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเราสามารถแนะนำให้เพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่ก๊อปลิงก์เข้าไปนะครับผม ไลน์แอดนะครับผม MCMAX นะครับหรือสามารถดูลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับผม
ที่สำคัญนะครับเล่นผ่านไลน์ได้แล้วนะครับผมพร้อมกับระบบฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผม
โอเคผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่องของ Cakexi กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับทุกคนมีชุดใหม่เข้ามานะครับนี่ทุกคนสังเกต นะก็จะใครเข้า เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผมแต่เสียดายนะมีโควิดนะครับเลยจัดกิจกรรมสนุกๆเหมือนจะอดไปอีกปีนึงนะทุกคนเสียดายหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาเล่น Freefire กันแล้วกันแก้เหงานะครับวันนี้นะครับชุดที่เข้ามาใหม่ก็คือชุดในตู้ Lucky Royale นะครับเป็นกิจกรรมแบบว่าสุ่มครบ เขาเรียกว่าโทเค็นห้าอันนะครับเป็นสีเขียวก็สามารถรับชุดไปได้เลยนะครับเป็นชุด <laughs> ธีมสงกรานต์นะครับผมนี่นะกางเกงช้างน้อยนะครับผมโคตรน่ารักเลยนะแล้วก็เสื้อจระเข้นะครับผมทรงผมสีเขียวอย่างเท่เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดเยอะนะขอสุ่มเลยก็แล้วกันมาดูนะครับว่า สามพันสองร้อย เพชรจะได้ชุดหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวสุ่มทีละห้าเลยนะฮะ โหเฮ้ย เอ้า อืมอันแรกก็ได้เลยนะครับโอเคขอให้มันออกง่ายแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมครั้งละร้อยเพชรนะครับ เอ้าอุ้ยได้อีกแล้ว โอ้โห ออกคนง่ายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมเหลืออีกเหลืออีกสามอันนะฮะโอเคเดี๋ยวสุ่มอีก น่าไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าได้รัวๆนี่ก็เกินไปอุ้ยแต่ว่าผมว่าโอกาสออกมันก็ค่อนข้างน่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่าพิมพ์เขียวมันมีแค่เอ่อรู้สึกจะมีแค่อันเดียวนะครับในตารางสุ่มเนี่ยเห็นปะมีแค่อันเดียวนะฮะ สุ่มไปเลยนะทุกคน อื้อหือเฉียด ไม่ได้นะครับ ไปสุ่มอีก อืมรอบนี้ได้นะครับผม เฮ้ยแต่ว่าผมเพิ่งเห็นรูปโปรไฟล์นะรูปโปรไฟล์โคตรเท่เลยทุกคนเห็นปะ รูปไอ้หน้ากากยักษ์นะฮะอย่างเท่เลยทุกคน ไปสุ่มต่อ ปึ๊บตอนนี้หมดไปเก้าร้อยเพชรแล้วนะครับ เก้าร้อยเพชรได้โทเค็นสีเขียวมาเหรียญสีเขียวมาสามอันนะฮะ อืมท่าเต้น โอเคสุ่มต่อนะครับ อุ้ยได้อีกแล้ว อันสุดท้ายครับทุกคน ต้องมาแล้วปะ อือหือไม่มานะ กดแบบที่เผลออืมไม่มา โอเค สุ่มไปก่อน ยังไม่ได้นะ เออเรียบร้อยทุกคนได้ละ มาครับผมหมดไป อ่าเท่าไหร่พันห้าร้อยเพชรนะครับผม
ทุกคนดูดูชุดครับ อือหือ มีคนมามุงดูด้วย เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าห้องเยอะมากคนเยอะมากเลยนะครับช่วงเช้าคนก็เยอะเหมือนกันนะสงสัยจะเป็นช่วงปิดเทอมนะครับผมนี่นี่เรามาดูผู้สาวผู้สาว ให้กำลังใจก่อนนะ <laughs> ให้ผู้สาวเอ้ยมีคนมาฟันเขาฟันเราเหรอ เฮ้ยโหเขาชุดเขียวเหมือนกันเลย ว้าวชุดสาว เฮ้ยสาวมาสาวมาสาวมาย่อเป็นไงเป็นไงขอปะแป้งหน่อยเธอ <laughs> ให้หัวใจอ่ะอุ้ยสาวให้หัวใจ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ขอทาแป้งหน่อย <laughs> ขอทาแป้งหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนะฮะเขาจะพิมพ์ว่าอะไร เอ้าเขาไม่พิมพ์เขายืนนิ่งเลย อะไรอะอยาก เอ็ม เค ให้เธอ ไม่เอาครับไม่กินครับทุกคนดูสังเกตรองเท้านะมันมีพื้นรองเท้าด้วยนะครับ เป็นคำว่าอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเท่มากเลยนะพื้นรองเท้า อ่าเดี๋ยวเรามากวนแก๊งนี้ก่อนนะฮะ นี่ขอทาแป้งหน่อย <laughs> ขอทาแป้งหน่อย ช่วงสงกรานต์นะเฮ้ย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 ทั้งฟันทั้งยิงเลยโหดจังวะ เฮ้ยคนนี้เต้นคนนี้เต้น คนนี้ก็ได้วะ คนนี้นะครับทุกคน อ่ะขอทาแป้งหน่อย <laughs> ขอทาแป้งหน่อย เฮ้ยห้องนี้แบบห้องนี้เป็นอะไรกันอ่ะผมยังไม่ได้ครับเอ๊ะอย่างน้อยก็มีคน อ่าทาแป้งทาแป้ง รูปหน้ารูปหน้า <laughs> สายก้นให้ด้วย อ่ะทุกคนมันได้เวลาแอคของเราละ นี่หัวใจ แกนได้ ดูกันดูดู นี่เป็นไง โอ้โหคนนี้วิ่งมาหาเราเลยอ่ะ คนนี้วิ่งมาหาเราเลยทุกคนดูดิดูดิดูดิ ไหนครับมาเลยครับทรงผมครับทรงผมครับ เขาทาแป้งแบบมาฟันเราเลยอ่ะโอ้ เกินไป เฮ้ยธงเขาเราเท่ว่ะ ธงเขาเราเท่ <laughs> เขาแอบแอบถ่ายรูปแอบถ่ายรูปแอบถ่ายรูป ไม่ถ่าย <laughs> นี่ทุกคน สงกรานต์เฮ้ยคนนี้ใส่เสื้อนักคอมมาด้วย อ่ะเขาย่อให้เราเขาย่อให้เรา อย่างงี้ ดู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  ขอทาแป้งหน่อยขอทาแป้งหน่อย <laughs> เขาย่อ นี่ทุกคนผมถือปืนฉีดน้ำมาด้วยนะ ทาทา นี่นี่นี่ปืนฉีดน้ำ <laughs> เรียบร้อยสุก สุกเลย น้ำอะไร น้ำมะพร้าว <laughs> เตะเลยวะ นี่นี่นี่บอกเขาถ่ายรูป ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เป็นไง ขอถ่ายรูปกับผู้สาว แล้วเคลลี่มาถ่ายด้วยอะไรวะเนี่ย นี่ ไอ้ต่อยต่อยเคลลี่ต่อย นี่เกมก่อน เหนียวหมดเลย โห ทำท่าเล่นเกมให้ดูหน่อย มีแต่ท่าเนี้ย นี่เขาขำขำ กริส กริสก็มา ขึง ขอทาแป้งหน่อย อ่ะปาดหน้า ปาดหน้า ปาดหน้าแล้วก็ใส่ก้น นี่นะมันทาแป้ง โอเคทุกคนเราเปลี่ยนห้องดีกว่า นี่ให้หัวใจ โหทุกคนห้องนี้ชุดเขียวเต็มเลย นี่ผู้สาวผู้สาว นี่หาชุดเขียวดีกว่า สวัสดีชุดเขียว สวัสดีพวกชุดเขียว พวกนายทำอะไรกันหรอ เฮ้ยสามคนเลยอะตรงเนี้ย ย่อย่อย่อเฮ้ยมีคนแต่งตัวเหมือนเราเลย ย่อย่อผู้สาวย่อ นี่เขาย่อให้เราด้วย นี่ ขอทาแป้งหน่อย ขอทาแป้งหน่อย เอาใหม่ ขอทาแป้งหน่อย ขอทาแป้งหน่อย <laughs> นี่นี่เขาเดินมาหาเราละ เอ้าเราจะหันหน้าหนีทำไมเนี่ย เอ้า หันหน้าหนี โอเค โอเค ไม่สนก็ได้ <laughs> วิ่งตาม ตลกว่ะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน อ่ะย่อยเขาย่อยเขา โอ้โห นี่ก็แอคอย่างเดียวเลย ดูดิ มีแต่คนแอคอะ โอ้โห เพราะว่ะ แอค แอคหรอ แอคหรอ ได้ ได้นะ ได้นะ อ่ะย่อให้ใหม่ ให้โอกาสอีกรอบนึง ย่อ โอเค ได้นะ มา มาดูมา มาแอคแข่งกันมาเพื่อนมา ขำ ขำ นี่ แอคหรอ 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 ย่อให้ไม่ย่อเลยนะ จัดมาอีกดิ นะ พอใจยัง พอใจยัง ไงน้อง เต้น เต้น <laughs> เต้นว่ะ โดนแล้วมั้ง นี่ อืม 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 ถึงกับตีลังกา นะ เขา <laughs> เบาๆ เบาๆ อืม ถ่ายไปอีก นี่